เห็นไหม ยังมีแต่แต่ไม่มี
เลย
มองดูฝั่งนั้น
ร้านนี้กินแล้วไม่สบาย
ทำไมพี่บัว นอนเห็นโรงเรียนหนูไหมนี่ไงโรงเรียนใหม่ นี่ไงโรงเรียน นี่ไงพี่บัวโรงเรียนหนู ก็บอกมา
ไหน
นี่ไง นี่ไง
เย้
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ นี่เลย เขาบอกว่าลุงต้นไม่เคยมาโรงเรียนหนูแน่นอน
ทำไม
โรงเรียนสนุกมากเลย เดี๋ยวบอกว่าโรงเรียนจะได้อยู่ตรงไหน
โอ้โรงเรียนแอนนามีต้นมะนาวด้วย
นี่ โอ้ยอยากกินเลยมะนาว
เดี๋ยวแม่มาขอมะนาวกับคุณครู
แล้วเปียก
มีต้นมะนาวด้วย
ท่านผอไปสิต่างหากเรา
อ๋อโรงเรียนโรงเรียนอะไรเทศบาลหนึ่งบ้านโพกลางเนี่ย
ใช่
โรงเรียนนี้สนุกมากมีสนามให้วิ่งเล่นด้วย
เออ
วิ่งเล่นอย่างสนุกเลย
เอาบุญรอดมาวิ่งได้ไหม
ได้ได้ เพราะเราแต่เขาบอกว่าบุญรอดเขาห้ามเอาหมามาใช่ใช่ใช่ห้ามเอาหมามาโรงเรียน ที่บ้านที่ที่โรงเรียนหนูก็บอกอยู่ใช่ไหม บอกไหมไปได้เลยนะพอเรียนปุ๊บมันมันก็มีขัน นะ มันขันเพราะว่ามันมีสายขันนี่ก็ได้ทำไมหนูไม่คันเลย รู้สึกมันจะ
โดนน้ำ
ใครนี่ป้าเพนจะพาผิดทางไหมเนี่ย
ไม่ก็เป็นจะพาไปยังไงก็ไม่รู้หรอก
นี่ป้าเพนพายผิดทางไหมเนี่ย กิ่งกระบือมันไปทางนี้เหรอ
เออ
มันต้องเจอป้ายแก่งกระบือ
อ๋อ
แล้วเพนจะจอด
ไม่ใช่เหรอ
ทำไม
ทำอะไรไม่รู้
ทำเดี๋ยวสงน้ำก่อนเพิ่นว่า สงน้ำอัน
ส่งน้ำให้หน่อย มาทำอะไรตรงนี้มันไม่ใช่แก่งกระบือ
สงน่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวมามา
เราเรารู้จักแล้วแก่งสะพือคืออะไร
เดี๋ยว
มาทำอะไรอ่ะ
มาส่งน้ำพระ
เอ้าใคร
เฮ้ยพี่บัว
เอ้า
ใครมาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้า
เอามาด้วย
โอ้ยพี่กรณ์คือเสือปิกาจู